นี่หัวล้านนะแม่ไม่ได้ถากเปีย ผมชื่อ คุณพล นิลชกุเหมือนเป็น วัตถุโบราณ ผมเป็นพ่อไม้ หัวร้าน ที่กลางกระบาล มันเกลี้ยง ผมมีสมบัติ พัสถาน เทียบกับฉัน อาเซีย แต่ยังไร้คู่ ครอเคลีย ยังไม่มีเมีย ให้เลี้ยง ผมมีขนหัวแค่จอนหู ยังไม่มีคู่ นอนเคียง ผมเองไม่ช่วยคุณพลนินชกุ เป็นข้าราชการรับใช้ อยู่กับพระองค์ท่านสุริวงศ์ พระองค์ท่านสุริวงศ์ มีพระคณิษฐาชื่อว่าจันทาไรส่วนตัวฉันเองเป็นพ่อไม้ลูกติด ลูกชายชื่อไวกุ้ง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ครับรางวัลก่อน ครับ
ขอบคุณนะครับ
ก่อนนะ
สำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ ที่มอบให้กับเพลงดอกดินของเตาครับ คงจะชอบคนผมน้อยครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
พระองค์ท่านสุริวงศ์มีคำสั่งให้ฉัน ออกตามหาคนที่มีฝีมือ ให้เข้ามาประลองฝีมือภายในเมืองหลวงหากใครมีชัยชนะ ก็จะได้ตำแหน่งยอดขุนพล พร้อมกับองค์หญิงจันทารายเป็นคู่แต่งงาน แล้วเราจะไปตามคนอื่นให้โง่ทำไมล่ะแม่ ฉันก็ไปตามไอ้กุ้งลูกฉัน เข้ามาประลองฝีมือ ซึ่งประลองกับฉัน และฉันก็แกล้งแพ้ ตำแหน่งยอดขุนพลเราก็ให้กุ้งไป ส่วนองค์หญิงจันทาไร ฉันก็มาครองเสียเองแม่เอ้ยพูดถึงองค์หญิงจันทาไร สักวันหนึ่งนะถ้าฉันได้มีโอกาสกอดองค์หญิงนะพระคุณพอจะกอดให้กระดูกลั่นกับแก๊บกับแก๊บกับแก๊บเจียว เดี๋ยวนี้เดินทางขึ้นมาพระองค์ท่านรีบไปดีกว่า ผมนอนไม่รับ
อ้าวทำไมไม่นอน
หัวใจมันกระสับกระส่าย หลับตาฝันไป ใจหายมาได้สุดมือ พอลืมตาใจเต้นก็เห็นมีคนเอาปืนแล้วมายืนมายืน
อ่ะ
จ้องปืนแล้วก็เล็งตรงนั้นอ่ะจ้องปืนแล้วก็เล็งตรงเนี้ยว้ายจ้องปืนจะเล็งตรงนั้น ทำท่าแล้วจะยิงตรงเนี้ยว้ายลูกก็ตกใจตื่น ใครอยากเต้นก็เต้นได้นะแม่นะ ถ้าเกิดเป็นตัวโกงหน้าโรงก็ต้องเยี่ยมต้องโหดเอาฟันเข้าเลือดยศคนดูบอกว่าโหดที่พายนะแม่วางตาข้าวของกันมามากมายไม่รู้ไหมอะไร เสี้ยนหมากแล้วของยายคนนั้น ตะวันแล้วของแม่คนเนี้ย แม่โคบอกมือไหวๆตินถามอะไรจะพี่ว้ายแม่ให้สักกระเบือ ไปแล้วแม่เดี๋ยวเจอกันใหม่
ชมการแสดงกันต่อไปครับ